ทางไปทางไป พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ นะคะ วันนี้เราก็จะมารับวัวกับแม่นะคะ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศทุ่งนา นะคะ ลวงก็คือเดินไปไม่หยุดนะคะ อันนี้ชื่อว่ากิมล่างกิมเฮงกิมหวยก็บอกไปนะคะ ไปละไป วัวนี่ว่าภาษาคนฮู้เรื่องนะคะ ตอนสองตัวนี้แดงเข้มสวยงามมากเลยนะคะ มาลุงพายมาจ้ะแม่จัน ป้า มาเก็บกระบ้าให้นั่นแล้วเนาะ
อู้หลายที่อย่างนาขึ้นมา ไปหอยแม่ว่ามันเขาอันนี้เลย
น้อยเขากอคอบ่
หลาย
เขาอย่างแดงจึ่งครึ่งเนี่ย เขาเจ้าบ่นะแม่
เขา
นี่ค่ะ มาเร่งมันก็มาได้เก็บเขาพร้อม ไป อันนั้นปุยฝ้ายเลยค่ะ สีขาวนะหนูจำได้สองตัว
บ้านของป้าคำแล้วไป มากินฮอดบ้าน
5 โมงแล้วนะคะ
ไปใส่รถ
เออ จะไปใส่เหรอ สิย่างไปเลยจ้ะแม่จ้า
ไปละไป ไป ไปเล่นนะย่าง
ค่ำมาเราจะกิน โอ้ บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ ไปไป ทางไปเร็วเร็ว ใส่ทองคำนะแม่ ทองคำไปทองคำ ทองคำส้มโอนะคะ คือแพนด้า แพนด้าตัวเหมือนหมีเลย อันนี้น้องปุยฝ้าย อันนี้ผสมแล้วนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิติดบ่ ไปแม่ ไปแม่ ลัดเอาจ้ะ ไปทางไป ทางไป โอ้ย ทางแม่ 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 ลูกเขาเลยค่ะ จะกินลูกข้าว เราต้องโหดนิดนึง งัวรู้ภาษาคนอยู่ด้วยค่ะ เวลาเราสั่งไปใส่เพิ่น งัวก็ไปทางนั้นอยู่ด้วยค่ะ ย่างแม่ ย่างแม่ ไปลัดอยู่บ่แม่ ไปแม่ไปแม่ เดี๋ยวไปลัดงัวกันแป๊บนึงนะคะ ไปย่างไป วันนี้แต่ได้รับหน้าที่ไล่วัวกลับบ้านนะคะแม่ปวดขาก็เลยมาครับแม่ ไปย่างไปย่างไป ทางแม่ทางแม่ทางแม่ ไปค่ะ ทางแม่ทางแม่ ไปแม่บ้านเฮาคำแล้วไป ทางแม่ทางแม่ทางแม่ ทางไปทางไปทางไป ทางแม่ทางแม่ ไปย่าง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  ไปละไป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  บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ขี่เบน <laughs> ไป ไปทางไปทางไปเมียบ้านเฮาเร็ว ไปค่ะ ทางแม่ทางแม่ทางแม่ ทางแม่ทางแม่ทางแม่ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วครับ ไปทางไปเร็วเร็ว